ปทุมธานี เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต ประชุมหารือเสริมพลังศรัทธา ขับเคลื่อนงานต้านภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ชุมชนเดชเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต ได้จัดการประชุมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับชุมชน โดยมีนายนเรศ คุชิตา ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการเครือข่ายเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง วัตถุประสงค์ของการประชุมในครั้งนี้ มุ่งเน้นการฟื้นฟูองค์ความรู้ ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างคณะกรรมการ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการทำงานร่วมกัน ทั้งนี้ การประชุมยังสะท้อนถึงพลังศรัทธาของชุมชน ที่มีต่อกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเปรียบเสมือนแนวป้องกันประเทศจากภัยคุกคามทางสังคม โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดที่บ่อนทำลายอนาคตของเยาวชน และความมั่นคงของประเทศ การรวมพลังของเครือข่ายในครั้งนี้ จึงเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อน งานเชิงป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตำบลคูคต ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาระบบการทำงาน ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน และเดินหน้าอย่างมั่นคงภายใต้แนวทาง พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด สืบสานพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนเรศ คุชิตา ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลคูคต นะครับ วันนี้ก็หลังจากที่เราได้รับคัดเลือกจากพี่น้องประชาชนทั้ง ในเขตตำบลคูคตนะครับให้เป็นคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลคูคต วันนี้ก็มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อซักซ้อมให้กับคณะกรรมการได้เรียนรู้บริบทและเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนงาน กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับในการที่จะลงพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์นะครับกับคณะกรรมการที่ได้คัดเลือกในเดือนที่ผ่านมาครับ
ดิฉันชูจิตจันเรืองนะคะ ในฐานะการเงินของเครือข่าย วันนี้ก็มาได้เสริมเติมให้กับน้องๆทุกคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของเรา ซึ่งมีคณะกรรมการของเราบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ความเป็นมาหรือการดำเนินงานของกองทุนแม่ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาซักซ้อมความเข้าใจมาแนะนำมาฟื้นฟูความรู้ ซึ่งเก่าและใหม่เราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราทุกๆคนได้มา ร่วมกันแสดงความคิดเห็นแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินตำบลคูคตของเราค่ะ
ในอีกส่วนหนึ่งนะครับในวันที่ 28 นี้ครับทาง หมู่บ้านนะครับชุมชนแข่งขัน 3 กม. 27 ก็จะจัดกิจกรรมในการฟื้นฟูในการให้ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่งเราจะขับเคลื่อนในนามทีมฟ้าหลังฝนคนปทุมธานีจึงขอเรียนเชิญพี่น้องท่านใดสนใจในเขตคูคตนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานแล้วก็จะเข้ามารับฟังเรื่องราวของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็อนุญาตเรียนเชิญนะครับในกม. 27 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ครับ ครับพี่น้องประชาชนครับ เรื่องกองทุนแม่ของแผ่นดินคือ ทรัพย์พระราชทานหรือยุทธศาสตร์พระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะครับหรือว่าพระพันปีของเรา ฉะนั้นในการขับเคลื่อนงานหมู่บ้านใดชุมชนใดที่ได้รับทรัพย์พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่ว่าจะเข้าสู่หมู่บ้านชุมชนใดย่อมที่จะสร้างแต่คุณงามความดีให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนพร้อมทั้งการขับเคลื่อนงานนะครับที่เรารวมตัวกันในวันนี้จะเป็นอีกบทหนึ่งที่เราจะรวมพลังกัน นะครับในการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของดินให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน